สุดยอดสูตรน้ำหมักปลากัดประกวด สูตรเงาเข้มสีวาว วัตถุดิบหลัก ส่วนผสมปริมาณคุณสมบัติ ใบหูกวางแห้ง 10 ใบใหญ่ให้แทนนิน ปรับ pH ลดเชื้อ เปลือกฝักคูนแห้ง 1 ฝักป้องกันเชื้อราแบคทีเรีย เปลือกมังคุดแห้ง 2 ช้อนโต๊ะต้านเชื้อเพิ่มความเงาวาวของเกล็ด ใบเตยหอมแห้ง 4-5 ใบลดกลิ่นคาวน้ำเพิ่มความหอมและช่วยให้ปลาไม่เครียด ใบตองแห้ง 5 ใบช่วยให้หมักดีและเสริมจุลินทรีย์ น้ำมะพร้าวแก่ 100 มิลลิลิตร แหล่งจุลินทรีย์และวิตามิน น้ำผึ้งแท้ 1 ช้อนชาบำรุงผิวเกล็ดปลาและเป็นอาหารจุลินทรีย์ กากน้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะเร่งกระบวนการหมักน้ำสะอาด พักไว้ 5 ลิตรตัวทำละลาย เกลือทะเลธรรมชาติเศษ1/2ช้อนชาเพิ่มแร่ธาตุให้ปลา วิธีทำ ล้างและผึ่งใบไม้ทั้งหมดให้สะอาดและแห้งสนิท บดเปลือกมังคุดแห้งหยาบๆ ช่วยให้ห่อมักง่ายขึ้น ใส่ทุกอย่างลงในถังหรือขวดพลาสติกขนาด 6-8 ลิตร เติมน้ำสะอาดกากน้ำตาลน้ำมะพร้าวและน้ำผึ้ง คนให้เข้ากันแล้วปิดฝาหลวมๆ ให้มีอากาศเข้าเล็กน้อย หมักไว้ในที่ร่มอุณหภูมิห้อง 10-14 วัน เมื่อครบกำหนดกรองเอาแต่น้ำหมักใส่ขวดเก็บไว้ วิธีใช้ ผสมน้ำหมัก 1 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 1 ลิตรสำหรับปลาทั่วไป ถ้าต้องการบูสต์สีและความเงาก่อนประกวด ใช้ 1.5 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 1 ลิตรก่อนวันโชว์ประมาณ 3-5 วัน ใช้ได้ทั้งในขวดเลี้ยงหรือบ่อพักปลา ผลลัพธ์ที่สังเกตได้ สีปลากัดเข้มขึ้นภายใน 2-3 วัน เกล็ดปลาเป็นประกายเงาเมื่อโดนแสง ครีบแข็งและยืดสวยขึ้น ปลามีพฤติกรรมสงบไม่ตกใจง่าย น้ำมีกลิ่นหอมอ่อนหอมอ่อนจากใบเตย ช่วยไล่กลิ่นบูดของน้ำเลี้ยง เคล็ดลับเพิ่มเติม น้ำหมักนี้เก็บได้นาน 3-6 เดือนถ้าเก็บในที่ร่ม หากต้องการเพิ่มความเข้มให้หมักนานถึง 21 วัน เขย่าขวดก่อนใช้ทุกครั้ง อย่าใช้เข้มเกินไปกับลูกปลาอายุน้อยกว่า 1 เดือน ให้ลดครึ่งอัตรา
ครับเนื่องจากเป็นสูตรที่ต้องใช้เวลาการหมักนานฮะตัวผมเองก็ยังไม่ได้ทดลองยังไม่ได้ใช้เลยนะก็คือเพิ่งเริ่มการหมักฮะเพิ่งเริ่มทำการหมัก ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดหมักแล้วได้ผลอย่างไรก็ คอมเมนต์นะคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผม ก็ได้ผลดีอย่างไรก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผม สุดท้ายนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ